มาถึงปุ๊บพระคนหมดสติเนาะ
ทำให้แน่ใจว่าไม่มีชีพจรแน่
ไปวิ่งเอาเครื่องมาไอ้ไอ้ไปวิ่งไปเอาเครื่องมานะ
ๆตำแหน่งในการ
น้องมาถึงปุ๊บน้องกับปั๊มมาก่อนระวังคนเบาเครื่องมันเตี้ย
คุณคุณ
เออเออ มีอย่าง ฟันกงฟันปอบเขาออกก่อนอ่า มาหายใจมันก็ล่า อ่าคำที่ประจรอ่าฮะคำนี้บะเห็นครับต้องเอาขึ้นก่อนครับแล้วก็แปะแล้วก็เหลือสองนิ้วเนาะ
มันจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลย
คำนี้บะได้เสื้อผ้ามีอย่างนี้การวุ่นวายกับคำขมับได้ดีก็หรือขานีบขานีบเขาก็ลองครับพอ เต้นแหงขนาดน่ะถ้ามันหาเนี่ยมาเจอขานีบแหงสุดเลย ครับ ขมับนี่กับแม่นลองลองคำพอกันข้อมือกับแม่น ได้หมดเนาะปรากฏว่าป้าสักอย่างปุ๊บอ้าวเริ่มลากมาก่อนเลยอ่า
นี่มาหลายวัน
ลากมาหนึ่งนิ้วตรงนี้ อ่าแล้วก็สองนิ้วอ่า
ทำสองรอบเลยครับ ให้เขาทำ
อ่าสองนิ้วอ่าอุ้งมือใส่
รอบเลย
ใช่
อ่า แล้วก็เริ่มปั๊ม
โอ้โห
เข้าไปได้ไปได้ขาต้องชิดตัวบ้านแหงมันมีแขนห้ามงออ่าแขนตรงปั๊มลงไป
โอเคแล้วก็มาปั๊มต่อ
ไฟขึ้นอันนี้อ่าเขียวนี่ถูกต้องมันจะมีไฟบอกขึ้นนะ เขียวนี่คือถูกต้อง อ่าเนี่ยถูกต้องเห็นก็ เขียวตลอดนี่ถือว่า perfect มาก ถูกต้อง
แจกคะแนนด้วยนะครับเดี๋ยว
อ่า
มีคะแนนให้
perfect มากครับ